สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับที่สนใจรถเก๋งราคาถูกนะครับรถหน่วยงานปลดประจำการของบริษัทเพชรยนต์นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สาขา1ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรี วันนี้นะครับ7โมงเองนะครับ7โมงครึ่งเช้าวันอังคารที่ 17 มกราคมอ่ะเรามาอัปเดตสต็อกรถ Toyota Corolla Altis นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมมีแถมนี่ครับ แถมCamry ให้ 2 คันนี้นะครับคันนี้ Camry ปี 17 นะครับสีดำ 2.0 Eximo นะครับตัวแต่ง นี่สวยๆแบบนี้ใครกำลังมองหา Camry ดำนะครับคันนี้ราคา 729,000 บาทเท่านั้น สนใจนะครับทักไลน์ผมมาได้นะครับหรือเป็นคันนี้คันนี้ผมมองว่าโคตรคุ้มนะครับเป็นตัว Toyota Camry 2.0 สีบรอนซ์เงินนะครับทะเบียนจำง่ายๆ 295 นะครับคันนี้สวยมากๆและที่สำคัญราคาเพียงแค่ 659,000 คันนี้ต้องบอกเลยว่าสวยคุ้มนะครับฟังก์ชันครบๆม่านไฟฟ้านะครับแล้วก็พวกสิ่งอำนวยความสะดวกของ Camry เนี่ยต้องบอกเลยว่ารถผู้บริหารนะครับหรูหรานะครับในราคา Eco Car นี่ 659,000นะครับคันนี้ปี 17 ไมล์ 130,000ตอนเนี้ยเรามีเงินประมาณสัก 650,000เนี่ยไปซื้อได้ ยาริสเอทีฟนะครับแต่นี่ได้ Camry นะครับไปใช้สวยๆแบบนี้ อ่ะสนใจทักไลน์เข้ามาได้โทรเข้ามา 0659513374 นะครับ อ่ะมาต่อที่พระเอกของเรานะครับ Toyota Corolla Altis มีให้เลือกนะครับบริษัทเพชรยนต์ตอนนี้มี Altis ประมาณ สต็อกหน้า 40 คันนะครับแล้วติดจองอยู่ประมาณสัก 20 คันได้อ่ะสนใจทักไลน์ผมมาได้เดี๋ยวผมจัดให้อยากได้ราคาเท่าไหร่โฉมไหนคันนี้นะครับเป็นตัว Altis โฉมคันนี้เป็นโฉมเก่านะครับเป็นโฉมปี 14 นะครับเลขไมล์นะครับเพียงแค่ 70,000 ราคา 400,000 กับอีก 9,000 ผมมองว่าคันนี้จะเป็น 1.8 รุ่น E นะครับเบาะ นะครับก็จะเป็นได้ตัวล้อนะครับที่เป็น two-tone นะครับสำหรับ 1.8 แต่ราคาผมมองว่า ไมล์เขาน้อยจริงนะครับแต่ว่าราคามันต้อง 409,000 อ่ะ เป็นผมผมไม่ค่อยจะแนะนำเท่าไหร่นะครับผมชอบปี 17 ขึ้นไปมากกว่านะครับ16 ปลายปีปี 17 เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันจะเป็นโฉม minor change อ่ะเช่นคันนี้นะครับ2458 มองแต่ไกลรู้เลยคันนี้ไม่โฉม minor change สังเกตจากกระจังหน้านะครับกันชนหน้าแล้วก็มีไฟ daytime ล้อเป็น two-tone นะครับเป็น two-tone แบบนี้โฉม minor change ข้อดีของเขาเนี่ยผมย้ำเสมอ ความปลอดภัยสำคัญนะครับ โฉมก่อน minor change เนี่ยมี airbag 2 ลูกโฉม minor change มี airbag 7 ลูกนะครับ มันมี airbag หลังนะครับมี airbag ที่ขานะครับเราไม่รู้เลยว่าเหตุการณ์ในอนาคตจะเป็นยังไงแต่ถ้ามีขึ้นมาอันนี้จะปลอดภัยกว่า airbag 2 ลูกอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ด้านในเนี่ยได้แอร์กลมนะครับได้วิทยุใหญ่ๆแบบใหม่ ได้กุญแจเป็น Smart Entry ด้วยพกติดตัวไว้นะครับไม่ต้องกดเปิดสวิตช์เลยนะครับเดินเข้าไปแตะที่มือเปิดก็สามารถปลดล็อกได้แหละ ไฟ daytime เนี่ยไม่มีไม่ได้นะครับสมัยนี้ไม่มีไม่หล่อนะครับคันนี้ 439,000 1.6 รุ่น G ปี 17 ไมล์ 100,000 กับอีก 3,000 ครับคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ 500,000 แต่เราขายแค่439นะครับสนใจทักไลน์มาได้เลย อ่ะมาดูนะครับคันต่อไปคันนี้โอ้โหไม่ถึง 400,000 นะครับขาดพันเดียว 399,000 เป็น 1.8 รุ่น E นะครับ นี่ 1.8 รุ่น E เนี่ยกระจังหน้าสังเกตไหมครับมันจะไม่เหมือนกันกระจังหน้านี้มันจะดูแบบ เหลี่ยมๆเทอะทะไม่มีไฟ daytime แต่ว่าถ้าเป็น 1.6 รุ่น G ปี 17 ชมไม่ได้ change กระจังหน้าเขาจะสวยกว่านะครับนี่กระจังหน้าเขาสวยกว่าเป็นแบบนี้ นะครับคันนี้399นะครับปี 16 1.8 รุ่น E ใครกำลังมองหา 1.8 ราคาไม่ถึง 400,000 คันนี้นะครับเหลือคันเดียวนะครับ ที่ไม่ถึง 400,000 นะครับแล้วไมล์มันก็พอดีพอดีนะครับแสนกว่าสนใจทักไลน์ผมได้คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้รู้สึกจากคันนี้จะจัดไฟแนนซ์ได้ 470,000 480,000 เลยนะครับ อ่ะแต่เราขายแค่399ปี 16นี่พวกนี้ก็โฉมปี 17นะพวกนี้จะเป็นตัวไมล์เยอะนะครับตัวไมล์เยอะไม่ค่อยแนะนำนะครับก็เวลาแนะนำก็จะแนะนำสิ่งที่ดีให้กับลูกค้านะครับไมล์แบบ190,000อะไรแบบเนี้ยแล้วราคาพอๆกับ ไมล์ที่มัน140,000ผมก็จะแนะนำไมล์140,000ให้ลูกค้านะครับ อ่ะคันนี้เป็นตัว CNG นะครับ6กว7648เป็น Altis 1.6 CNG เดิมแท้โรงงานคันนี้ไมล์น้อยไมล์แค่ 40,000 นะครับ 40,000 กับอีก500กิโล คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ 500,000 นะครับผ่อนแบบไม่ดาวเลย6ปีเนี่ย สักประมาณ 8,000 กว่าๆนะครับ 8,000 กว่าๆ 8,000 หน่อยๆ 8,000 ต้นๆนะครับคันนี้ 449,000 นะครับถ้าพี่ๆผ่อน5ปีเครดิตดีเนี่ยจัดไฟแนนซ์ดอกเบี้ย 2.79 เท่านั้นผมหาให้ได้นะครับอยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องห่วงผมมีบริการวิ่งเซ็นไปถึงต่างจังหวัดเลยนะครับ สกลนครนะครับสตูลอะไรผมฝากเซ็นมาหมดแล้วนะครับเชียงใหม่อะไรเงี้ยมีส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นมาหมดแล้วนะครับสนใจทักไลน์ได้ CNG ประหยัดน้ำมัน 1.6 รุ่น E คันนี้นะครับ 449,000 หรือจะเป็นคันนี้นะครับติดจองไว้ครับติดจองแล้วนะครับแต่ขออนุญาตอธิบายนิดนึงนะคันนี้เป็นตัว Limited ปี 15 ไมล์ 130,000 1.8 S Sport นะครับตัว เนอร์เบอร์ลิงนะครับเนอร์เบอร์ลิงนะครับเป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นชื่อสนามแข่งนะครับ ของประเทศหนึ่งนะครับก็โตโยต้าได้ส่งนะครับตอนนั้นได้ส่ง อัลติสแบบรถบ้านเดิมๆนะครับไปแข่ง รถ แข่งขันกว่า120 125 คัน126 คันครับ โตโยต้าอัลติสนะครับ ขับ 24 ชั่วโมงติดกันนะครับโดยที่ไม่จอดพักนะครับสลับคนขับนะครับสลับผัดกันขับนะครับประมาณ6คนนะครับก็โตโยต้าอัลติสรถบ้านนะครับได้ที่7นะครับจาก120กว่าคันเลยนะครับถือว่าเป็นรถบ้านที่ทนที่สุดในโลกแล้วนะครับสำหรับ Toyota Altis ใครอยากได้รถทนๆนะครับอะไรถูกๆต้อง Toyota Altis คันนี้ตัวแต่งนะครับ S Sport สีขาวมุก 1.8 S นะครับล้อแม็กใหญ่ๆแบบนี้คันนี้ราคา 449,000 บาทนะครับ 449,000 เท่ากับคัน CNG เลยแต่ว่า CNG จะใหม่กว่า2ปีนะครับ พี่ท่านไหนสนใจนะ Toyota Altis นี่มีเยอะแยะบันเบิกนะครับมีเข้าใหม่นะครับประมาณสัก6คันเนี่ย6คันเนี่ยจะเป็นตัวสเปคนี้เลยครับสเปคนี้เลยนี่สเปคนี้ 1.6 นะครับ 1.6 รุ่น G นะครับ3คันเนี่ยจะเป็นไมล์ 140,000 140,000 143,000 แล้วก็ 145,000 3คันเนี่ย ราคาเพียงแค่ 419,000 นะครับปี 16 แล้วก็มีคันหนึ่งไมล์ 190,000 นะครับราคาเท่ากันเลยถ้าขายผมก็จะไม่ขายคันนี้นะครับผมจะขายคันไมล์น้อยนะครับไมล์ 140,000 ให้ลูกค้าก่อนเพราะ ราคาเท่ากันทำไมลูกค้าต้องได้ไมล์เยอะกว่าตั้ง 50,000 ใช่ไหมครับผมก็จะแนะนำสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูกค้านะครับแนะนำไฟแนนซ์ที่ลูกค้าสามารถจัดรับผ่านได้แล้วก็ดอกเบี้ยเบาลูกค้ามากที่สุดให้อย่างแน่นอนแล้วก็มีอัลติสนะครับโฉมนี้เลยนะครับ ปี 17 ไมล์น้อยเข้ามา2คัน ไมล์ 70,000 กับไมล์ 72,000 นะครับพี่ๆอยากได้อัลติส 1.6 รุ่น G ไมล์น้อยเนี่ยสีบรอนซ์เงินเข้ามา2คันไมล์ 70,000 กับ 72,000 ราคา 459,000 เหมือนกันนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ 500,000 สนใจไมล์น้อยก็ทักมาได้นะครับ ID Line PK 152 สีขาวเข้าใหม่ไมล์ 37,000 ปี 17 คันนั้น 499 แพงไปสักนิดนึงนะครับแล้วก็มีสีดำปี 18 เข้าใหม่ไมล์ 110,000 คันนั้นจะเป็นปี 18 นะครับสีดำปี 18 คันนั้นจะ 499,000 จะได้ปีที่ใหม่และไมล์พอดีพอดีนะครับสีดำเพิ่งเข้าเองนะครับเพิ่งเข้าเมื่อวานนี้เองเพิ่งเข้าประมาณวันที่ 15-16 นะครับประมาณนี้ โอเคพี่ท่านไหนสนใจนะครับติดต่อผมได้นะครับวันนี้มาอัปเดตสต็อกกันพอสมควรแล้วนะครับ Toyota Corolla Altis ตอนนี้ ในชีตนะครับของ Toyota Altis เนี่ยมี 61 คันนะครับแต่ว่าติดจองนะครับแล้วก็มีปล่อยไปแล้วมาสัก 21 คันก็เหลือสต็อกแบบเพียวๆจริงๆนะครับประมาณ 40 คันมีสีเทาดำสีขาวสีบรอนซ์เงินเนี่ยมีเยอะสุดนะครับประมาณ 40 คันเลยแล้วก็สีดำนะครับตอนนี้ก็เยอะเป็นอันดับ2นะครับคือสีดำเยอะสุดสีบรอนซ์เงินนะครับสีขาวเนี่ยน้อยมากนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่มาแป๊บเดียวก็ติดจอง สนใจทักไลน์ผม 065-951-3374 ยินดีให้บริการยินดีให้ปรึกษาด้านการจัดไฟแนนซ์นะครับหารถที่ คุ้มที่สุดให้ลูกค้านะครับหาไฟแนนซ์ที่ถูกที่สุดให้ลูกค้านะครับอาชีพไหนครับออกรถกับผมได้หมดค้าขายรับราชการนะครับพนักงานบริษัท ขับแท็กซี่ขับแกร็บ ติดต่อมาเดี๋ยวดันให้นะครับทักไลน์หาผม 065-951-3374 โทรได้ทักไลน์ได้ ก่อนจากการอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พี่ๆจะไม่พลาดรถสวยๆเข้าใหม่แบบนี้ วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ